สวัสดีค่ะ รถสวยๆ เครื่องนิ่งๆ มาให้ชมอีกแล้วนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายค่ะ เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้ 89,900 บาทค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ ฮอนด้า ซิตี้ รถยนต์ปี 04 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี วีเทค ค่ะ รถสวยพร้อมใช้งาน ขับทางไกลได้สบายนะคะ เครื่องดีค่ะ นิ่งๆ เงียบๆ ค่ะ เกียร์ออโต้ 7 สปีด มีแอร์แบ็กคู่ มีดิสเบรก4ล้อนะคะ สีสันรอบคันยังสวยอยู่ค่ะ เครื่องยนต์ก็เงียบๆนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายค่ะ เกียร์ดี ช่วงล่างดี พร้อมใช้เลยนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบครบนะคะ ไม่ขาดค่ะทุกท่าน รถอยู่แถวโลตัสพระราม2นะคะ 89,900 บาท ท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับนะคะ สามารถโทรคุยกันได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ